ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีตุลครับ ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับนะ ก็สืบเนื่องจากการที่ดาวพฤหัสบดีนั้น ยกย้ายนะในวันที่ สามสิบ เมษายน ซึ่งเราก็ได้ น่าจะได้รับทราบกันไปแล้วเนาะสำหรับท่านที่ไปดูคลิปดาวพฤหัสบดียกย้ายสำหรับราศีตุลนะครับ ว่ามีผลอย่างไรบ้าง นะครับ มันก็จริงๆแล้วจะว่าไม่ดีเนี่ยก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกอืมแต่จะว่า มันไม่มีผลอะไรเลยก็ไม่ใช่ มันมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะไม่ได้กล่าวถึงมากนักนะครับ แต่แน่นอนในช่วงดาวย้ายใหม่ๆมันมีเรื่องของดาวถีบแน่นอนนะครับ ดาวถีบก็หมายถึงว่าเหตุการณ์ต่างๆมันอาจจะ แสดงออกมาได้ ชัดเจนมากกว่าปกติ นะครับ พฤหัสย้ายเป็นมรณะนะครับ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นก็เรื่องของญาติพี่น้องนะครับ เรื่องของเพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องต่างๆอาจจะมีข่าวคราวของการเจ็บป่วยนะการไม่สบายนะครับ หรือว่าการที่ มากกว่านั้นมากกว่าการเจ็บป่วยก็เป็นไปได้นะครับ ในสิ่งที่ มองแล้วดีก็เป็นเรื่องของหนี้สินอาจจะมีหนี้สินบางอย่างที่มันถูกปลดเปลื้องออกไป นะครับ แล้วก็ในส่วนของศัตรูคู่แข่งเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ภัยตัวเอง คุณอาจจะไม่ต้องไปออกแรงอะไรเลย ในการที่จะแข่งที่จะขับเคี่ยวนะครับ หรือจะกำจัดเขา <laughs> นะไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับ ส่วนใหญ่คือเอ่อเขาแพ้ภัยตัวเองไปเรียบร้อยนะคุณไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่คือส่วนที่ดีที่เราบอกกันคร่าวๆเนาะ คราวนี้เนี่ยในลีลาดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับสักประมาณสักวีคแรกนะครับนะคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของตำแหน่งแห่งหนเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้ขยับ หรือว่าคืบหน้าสักเท่าไหร่ นะครับ ชื่อเสียงอาจจะต้องระวังนิดนึงข่าวคราวบางทีอาจจะกลายเป็นข่าวข่าวนึกออกไหม ข่าวที่มันข่าวข่าวอันนี้ให้ระวังนิดนึงดูแลตัวเองถนอมเนื้อถนอมตัวเนาะอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นความสุ่มเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยความลับอะไรต่างๆเนี่ยนะให้ระมัดระวังนิดนึงนะมันจะเก็บความลับไม่อยู่เนาะมันเป็นมีเกณฑ์ความลับแตก <laughs> แล้วก็เรื่องของชื่อเสียงต่างๆเนี่ยอาจจะมีการติฉินทาจากคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยนะเกิดขึ้นได้ การกระทำของเราต่างบางอย่างพฤติกรรมของเราบางอย่างที่เราทำไป บางครั้งเราอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามครับแต่ว่ามันกลายเป็นประเด็นมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยนำไปเล่าต่อนำไปพูดต่อนะครับนำไปใส่สีตีไข่ นะเพื่อบิดเบือนนะทำให้เราเนี่ยเกิดความเสียหายหรือว่าไปดิสเครดิตเราอย่างเงี้ยเป็นไปได้เนี่ยมันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ก็ไม่นานในช่วงสักประมาณสักวีคแรกนะครับของเดือน หลังจากนั้นเนี่ยดาวพุธยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะเป็นจุดที่เนี่ยสบายใจขึ้นมาแล้วเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับที่มันจะมีมีปัญหาไปก่อนหน้านั้นก็กลับมาดีนะครับ คุณอาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าเรื่องของงานเอกสารอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีผลลัพธ์ที่ดีถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีเอกสารอะไรต่างๆหรือข้อมูลอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดหรือว่าแก้ไขปัญหาแล้วแก้ไม่เสร็จเนี่ย ช่วงตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับมันจะถูกแก้ไขได้ สำเร็จนะครับนะสำเร็จผลอย่างดีแล้วก็การติดต่อสื่อสารการประสานงานต่างๆนะครับจะสามารถแก้ไขได้จะสามารถทำได้ดีนะครับจะมีเรื่องของงานเอกสารต่างๆเข้ามาการต้องติดต่อประสานงานพูดคุยนะครับนะกับอาจจะเป็น ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะเป็นคู่กรณีของเราก็ได้หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคู่ค้าอาจจะเป็นคู่ครองนะครับ อาจจะเป็นคนที่ทำ สัญญากับเรานะฮะ เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าอยู่ในทิศทางที่ดีเพราะว่า ดาวโชคลาภหรือดาวอาชีพลาภผลในชีวิตเนี่ยเป็นมหาอุดด้วยนะครับอย่างน้อยๆก็ครึ่งเดือนแรกนะครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ตั้งแต่ ถ้าจะว่าเรื่องโชคลาภก็ตั้งแต่งวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับไปจนถึงสักประมาณสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยดาวอาทิตย์จะเล็งลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นโดดเด่นเรื่องโชคลาภนะครับโดดเด่นเรื่องลาภผลอะไรต่างๆเนี่ยพอสมควรนะครับแต่หลังจากสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ยกย้ายเข้าสู่ภพมรณะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการกระตือรือร้นนะฮะการที่ ชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปรับตัวดีขึ้นแต่ก็ยังไม่พ้นจุดที่น่ากังวลนะครับบางทีคุณอาจจะมีคนที่ไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่คอยที่จะเอ่อเสี้ยมคนอื่นให้เกียรติคุณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีสิทธิ์เป็นไปได้อาจจะต้องรอสักประมาณสักหนึ่งเดือนนะฮะตั้งแต่สิบสี่พฤษภาเนี่ยนะครับก็ยาวไปถึงประมาณสักครึ่งเดือนของมิถุนาคือวันที่สิบห้านะครับนะเรื่องของข่าวที่ไม่ดีเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงการถูกดิสเครดิตต่างๆก็จะปรับตัวดีขึ้นนะครับเรื่องการเงินนะเงินเงินทองทองเนี่ยการจ่ายแบบหนักๆเนี่ยหมอแมนว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมีละนะครับแต่ถามว่ามันยังพอที่จะ เอ่อมันยังติดขัดอยู่ไหมมันยังมีเกณฑ์ติดขัดอยู่เพราะว่าดาวการเงินคุณยังอยู่ในภพอริเนาะมันยังมีเกณฑ์ติดขัดอยู่บ้างนะครับมันจะมาพร้อมกันทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักนะครับมันจะติดขัดอยู่นะครับสิ่งนี้นะครับมันจะกินเวลานานไปถึงประมาณสองมิถุนายนนะครับสองมิถุนายนเนี่ยดาวอังคารจะเล็งลัคนาราศีณตอนนั้นเองเนี่ยก็จะปรับตัวดีขึ้นทั้งในเรื่องของเงินทองนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่คำว่าปรับตัวดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีรายจ่ายเลยหรือว่ามันจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้ว นะอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะต้องแบ่งรับแบ่งสู้นะแบบนี้ไปอีกหนึ่งปีจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหกแปด นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับรายได้ต่างๆนะครับนะจะเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ยอดที่เราต้องการหรือบางทีเนี่ยนะเกิดอาการรับซ้ายจ่ายขวานะเงินเข้ามาปุ๊บนะมีช่องให้ออกปั๊บเลยนะมีรายจ่ายที่รออยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะจ่ายไปด้วยเรื่องของตัวเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของคนในครอบครัวคู่ครองคนรักเนี่ยนะเป็นเหตุที่ต้องทำให้จ่ายสตุ้งสตังนะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วจ่ายไปเพื่อที่จะ จ่ายเพื่อความ ก้าวหน้าอย่างเงี้ยนะครับจ่ายเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับก็จ่ายได้นะไม่ต้องไปซีเรียสเนาะแล้วก็เรื่องของ การงานต่างๆนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนิดหน่อยนะครับบางทีคุณอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น นะช่วยเหลือตัวเองเขาช่วยเหลือตัวเองเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดหัวเดียวกระเทียมลีบหรอกแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้ความสามารถของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากก่อนหน้านั้นอาจจะมีคนช่วยเหลืออาจจะมีคนที่เขามี power มากกว่าเราเนี่ยมาทำให้งานเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงลุล่วงไปได้ง่ายหรือว่าลุล่วงไปได้แบบดีขึ้นรวดเร็วขึ้นเนี่ย ในเดือนนี้พฤษภาคมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำเร็จเร็วอย่างที่คิดมันอาจจะไม่ได้สำเร็จง่าย เท่าที่คุณคิดมันอาจจะต้องมีบางอย่างในการติดขัดหรือแก้ไขอุปสรรคบางอย่างเพิ่มขึ้นมา งานอาจจะเสร็จช้ากว่าปกติหน่อยงานอาจจะทำยากกว่าปกติหน่อยแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สำเร็จสามารถทำสำเร็จได้ นะครับสามารถที่ดำเนินไปได้งานยังรันต่อไปได้ครับเพียงว่ามันอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ในเดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวลัคนาราศีตุลเป็นราศีที่ อาจจะต้องมีต้องมีสติในการดำเนินชีวิตพอสมควรนะอ่ะต้องรอบคอบหน่อยเวลาจะทำอะไรเนี่ยนะครับก็ พยายามลดอีโก้ลงอ่านิดนึงนะครับแล้วก็ เราเป็นผู้นำได้ครับแต่ว่า ห้ามเผด็จการอ่าเพราะถ้าเป็นผู้นำและเผด็จการเนี่ย เกิดผลเสียแน่นอนใครที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคุณนะครับนะห้ามเผด็จการนะคุณต้องรับฟัง ความคิดเห็นนะครับหรือว่าเสียงสะท้อนจากผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยให้มาก การเป็นพ่อเป็นแม่ก็เหมือนกันนะครับคุณอาจจะต้องฟังนะ เสียงของบุตรหลานนะว่าเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไรนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันยังมีรอย เล็กๆอยู่นะครับมันดาวดวงนี้ยังไม่พ้นขีดอันตราย เพราะฉะนั้นก็ลองพูดคุยกันหาจุด ลงตัวร่วมกันนะเออความสัมพันธ์ก็จะได้ดี การงานก็จะได้ดีนะครับเงินเงินทองทองเนี่ยนะมันปรับตัวดีขึ้นแน่แต่ต้องรอเดือนนู้นนะเดือนมิถุนายน นะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะยังเป็นช่วงที่ ไม่น่าไว้ใจในการที่จะ ใช้จ่ายนะครับอย่าอย่าพยายามอย่าใช้จ่ายอะไรเกินตัวครับเดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายแบบทำให้แบบกระเป๋ารั่วเนี่ยพอสมควร นะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ ลองประคับประคองไปก่อนบางทีอาจจะเหมือนลิ้นกับฟันอ่ะ พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ <laughs> มีเรื่องของการกระทบกระทั่งนะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างอยู่พอสมควร นะครับก็เอาใจช่วยนะครับนะต้อง อ่ามีสติทำอะไรเนี่ยมีสติมีความรอบคอบให้ใจเย็นๆห้ามใจร้อนเพราะใจร้อนเนี่ยมีสิทธิ์ที่เรื่องราวทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันจะมันจะหนักขึ้นถ้าเราใจร้อนถ้าเราไม่มีสติไม่รอบคอบนะครับเออเพราะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวเนี่ยก็เพิ่งย้ายใหม่ๆแล้วก็ดาวดวงอื่นเนี่ยก็โคจรอ่าค่อนข้างที่จะเอ่อ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ <laughs> นะครับหรือว่าอาจจะให้คุณให้คุณลำบากนิดนึงนะคือดาวใหญ่อย่างพฤหัสบดีก็โคจรเข้ามุมอับ ดาวอื่นๆที่โคจรแวดล้อมเนี่ยก็ยังต้องรอเวลา นะครับยังไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาแบบคลิกเดียวแล้วจบได้โดยเฉพาะเรื่องการเงินกับความรักเนี่ยต้องรอไปก่อนนะยังไงเดือนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติก็แล้วกันนะเป็นเพื่อนกันเป็นกำลังใจกันในการก้าวข้ามผ่านจุดนี้นะครับของลัคนาราศีตุลนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับ